วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
นี่คือรายการธรรมรับอรุณ มาพบกับท่านผู้ฟังตั้งแต่เป็นการเปิดสถานี ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแห่งนี้ ที่มีแม่ข่ายการกระจายเสียงจากทางกรุงเทพมหานคร ไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ตามหัวเมืองต่างๆภาคเหนือบ้างภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ หรือแม้แต่ฟังจากทางอินเทอร์เน็ตคลื่นสั้นหรือเว็บไซต์ก็ตาม ก็มาจากแม่ข่ายที่กรุงเทพมหานครนี่แหละ โดยมีข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ นั่งพูดอยู่ที่วัดป่าดอนหายโศก เลขที่หนึ่งหมู่แปดตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี พูดเสร็จแล้วเสียงมันก็ไปตรงกรุงเทพนู่น แล้วมันก็กระจายไปทั่วโลก แต่ฟังธรรมะกันแล้ว นะให้มีความแจ่มแจ้งมีความเข้าใจให้มันมากขึ้นลึกซึ้งขึ้น ฟังธรรมะแล้วให้กลับเข้ามาหาตัวแม่บท นะตัวสิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าท่านต้องการให้มีความหมายอย่างไรในคำนั้นๆตัวนี้แหละจึงเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าได้นำพระสูตร นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในวันพฤหัสโดยปกติจะเป็นอย่างนั้น วันศุกร์ก็จะมาอธิบายเวลามากบ้างเวลาน้อยบ้าง ก็ใช้เวลาที่มีอยู่ให้เต็มที่ เมื่อเวลาที่เราฟังเรื่องราวใดๆที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราควรจะต้องให้กลับมาถึงประโยชน์ถึงคุณรู้ถึงจุดหมายว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสตรงนี้แต่มันจะหมายความว่าอะไรกันแน่ แต่มันจะมีความหมายลึกซึ้งอย่างไรมีความหมายกี่นัยยะแต่มีความหมายเป็นยังไงได้บ้างควรจะเข้าใจในเรื่องนี้ว่าอย่างไรอย่างไร แต่เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นท่านผู้ฟัง ธรรมะนั้นๆเนี่ย จะเป็นงูพิษได้ แต่จึงนำเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าได้อธิบายถึงความเป็นงูพิษของธรรมะที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย เอามาให้ฟัง ซึ่งตัวอย่างนี้ได้เกิดขึ้นกับพระภิกษุที่ชื่อว่าอริตถะ เรื่องราวอันนี้ได้ให้ฟังในพระสูตรที่มาในมัชฌิมนิกาย ชื่อว่าอะละคัตถุปมสูตร นั่นก็หมายความว่าอุปมาอุปไมยในเกี่ยวกับด้วยของเรื่องงูพิษนั่นเอง แต่ตัวอย่างนี้ได้เกิดขึ้นกับท่านภิกษุที่ชื่อว่าอริตถะ ซึ่งท่านอริตถะนั้นมีความเข้าใจที่เห็นผิดไปว่า เฮ้ยธรรมะที่พระพุทธเจ้าเตือนว่านี่มันจะทำอันตรายนะ มันมันไม่ไม่เห็นจะมีอะไร ไม่เห็นจะทำอันตรายได้จริง ไม่มีปัญหานี่จะเสพก็ได้ไม่มีปัญหา ผิดศีลก็ได้ จะเสพกามก็ได้ไม่เห็นทำอันตรายได้จริงแต่คือฟังธรรมะมาแล้ว นะเข้าใจไม่ถึงแก่นของความหมาย นะไม่รู้ความหมายที่แท้จริงเข้าใจในลักษณะฉาบฉวยแล้วก็คิดว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งไป ซึ่งเรื่องนี้ก็มาในพระสูตรที่อยู่ในมัชฌิมนิกาย ถ้าท่านผู้ฟังต้องการจะอ่านพระสูตรเต็มแล้วก็อยู่ในเล่มที่สิบสองข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งพระสูตรนี้ก็ค่อนข้างยาวพอสมควร นะไม่สามารถที่จะอ่านจบได้ในตอนเดียวแต่สามสิบนาทีนี้อ่านไม่จบ แต่จะมาต่ออีกวันหนึ่งเนื้อหามันก็จะไม่ปฏิปต่อกัน ถ้าท่านผู้ฟังต้องการจะฟังตอนเต็มนั่นคือเต็มเนี่ยมันประมาณสี่สิบกว่านาที แต่ก็ไปฟังได้ที่เว็บไซต์ เพียวธรรมะ ดอท คอม แต่ข้าพเจ้าก็จะจัดตอนเต็มเอาไว้ให้ที่นั่น ถ้าฟังทางวิทยุนี้เราก็จะตัดบางส่วนออกและย่อเหลือแค่สามสิบนาที นะฟังกันได้พอดีพอดี เนื้อหาก็จะต่อเนื่องกันอยู่ เพราะว่าสิ่งที่ต้องการให้ฟังเนี่ยมีอยู่สามประเด็นในเรื่องอาลักขัตถุปมสูตรนี้ แต่ประเด็นแรกก็คือว่าความเข้าใจผิด ของตัวอย่างภิกษุในที่นี้ก็คืออริตถภิกษุ ที่เข้าใจไม่ถูกเห็นผิดในเรื่องของธรรมะ ทำให้ธรรมะที่เกิดขึ้นนั้นเป็นงูพิษของเขา แต่เป็นงูพิษแล้วก็ทำอันตรายให้กับตัวเอง แต่จับฉวยธรรมะไม่ดีเข้าใจไม่ถูกต้องแต่พิจารณาไม่เห็นแง่มุมที่ลึกซึ้ง แล้วก็ไปเที่ยวคัดง้างไปเที่ยวทะเลาะกับคนนั้นคนนี้นั่นขึ้นมา ซึ่งลักษณะของงูพิษที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบไว้นั้นมีอยู่สองอย่าง ถ้ามีคนต้องการงู เขาก็ไปในป่าเห็นงูปุ๊บรีบจับทันที เห็นงูปุ๊บรีบจับทันทีปุ๊บจับที่ไหนล่ะ จับตรงที่มันจะจับได้สะดวกที่สุดนั่นแหละหางบ้างตัวบ้างนะเพราะหัวมันดึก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 ไปแต่มันจะจับยากแต่ก็จับหางมันนะจับตัวมันนั่นแหละ จับมันปุ๊บมันก็เอาหัวมาฉกกัดเรา แต่คนที่ไปจับนี่ก็ตายแน่นอน แต่เปรียบเหมือนคนที่ศึกษาธรรมะแล้ว ไม่ใคร่ครวญให้ดี ไม่ใคร่ครวญให้รอบคอบ แต่พอไม่ใคร่ครวญไตร่ตรองให้รอบคอบแล้ว อานิสงส์ที่ทำให้เกิดความเข้าใจในลักษณะที่เป็นไปความปล่อยวางเนี่ย มันก็ไม่เกิด พอไม่เกิดแล้วจับฉวยผิดทีนี้ จับฉวยผิดแล้วแล้วมันก็ยึดถือแน่นอน พอยึดถือแล้วเรื่องราวที่จะเกิดจากความยึดถือ เช่นทุ่มเถียงนินทาการติเตียนคนนั้นคนนี้ด่าทอว่าร้ายมันก็จะเกิดขึ้นมาเป็นผลของความยึดถือ อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับคนที่ไปจับงูในลักษณะนี้ อันนี้คือลักษณะที่หนึ่ง แต่ว่าคนที่ฉลาดหน่อยคนที่ฉลาดหน่อย เขาไปจับงู เห็นงูแล้วก็ต้องใช้ไม้ที่มีง่ามอย่างเท้าแพะ นะเข้าไปประกบงูก่อน แล้วก็จับมันที่หัว นะจับอย่างมั่นคงที่หัว แต่ต่อให้งูนั้นมันจะมารัดรึงอย่างไรก็ตาม แต่มันก็จะไม่เป็นอันตรายเพราะว่าพิษมันไม่มี แต่เช่นเดียวกันคนที่ไปศึกษา ข้อมูลต่างๆที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า มากก็ตามน้อยก็ตามแต่ศึกษาแล้วแต่ทำความเข้าใจพิจารณาให้แจ่มแจ้ง นะให้ถึงอัตตาให้ถึงประโยชน์ไตรตรองเนื้อความด้วยปัญญา แต่พอไตรตรองเนื้อความด้วยปัญญาแล้วความยึดถือมันจะค่อยๆล่อออกไป ความยึดถือค่อยๆล่อออกไปล่อออกไป แต่ถึงแม้ว่าจะมีความยึดถือในเรื่องธรรมะ ก็มีอยู่ละ แต่แต่มันก็จะค่อยลดลงลดลงแต่เป็นไปในลักษณะที่จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นแต่ความยึดถือหยาบๆลดลงไปความยึดถือละเอียดละเอียดในเรื่องของธรรมะอาจจะมีแต่เป็นนัยยะที่ท่านพระอานนท์ได้พูดถึงเรื่องว่าการเจริญฉันทะเพื่อละฉันทะ ซึ่งเรื่องนี้ข้าพเจ้าได้อธิบายละเอียดไว้อยู่นะครับคุณเตือนใจ ในการเจริญฉันทะเพื่อละฉันทะ เพราะฉะนั้นมันก็ถึงแม้จะถูกรัดรึงละเปรียบเทียบไว้งูก็รัดเอาตัวมารัดแขนแต่แต่ว่าก็ไม่เป็นอันตราย มีฉันทะอยู่ไหมมีอยู่ แต่ก็ลดฉันทะไปด้วย แต่เจริญฉันทะอยู่ไหมก็เจริญอยู่ถูกมันรัดอยู่แต่ก็ลดฉันทะไปด้วย นั่นเป็นลักษณะที่สอง ที่ว่าเราเล่าเรียนธรรมะแต่งใดอย่างหนึ่ง นะให้รู้ถึงอรรถะ ไตร่ตรองใคร่ครวญให้ดี นะความยึดถืออย่างหยาบๆก็ลดลงความยึดถืออย่างละเอียดละเอียดอาจจะมีมากขึ้นแต่ความยึดถือโดยรวมนั้นก็ลดลง ในเป็นไปในทางนี้ ทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยมายกตัวอย่างเปรียบด้วยกับพ่วงแพ ซึ่งตรงนี้หลายๆคนเนี่ยเอาอุปมาอุปไมย ที่ธรรมะเปรียบด้วยพ่วงแพเนี่ยเอาไปใช้ในลักษณะที่ไม่ถูกและไม่เข้าถึงความหมายของมันที่แท้จริง อันนี้จึงเป็นเหตุที่ ข้าพเจ้าเอาพระสูตรนี้มาพูดถึงแต่ถึงแม้มันจะยาวก็ตามแต่ฟังแล้วมันคุ้มแต่ถ้าเรามาเข้าใจตรงพระสูตรตรงนี้ให้ถูกว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเปรียบเหมือนพ่วงแพ แต่คุณเอาแพมาเพื่อที่จะข้ามแม่น้ำ ข้ามห่วงน้ำไปพอข้ามไปได้แล้ว แหมคนที่ไปถึงฝั่งนู้นแล้วก็จะมีความอาลัยเยื่อใยในแพนี้ยกไปด้วยบ่าแบกไปด้วยกันอย่างนั้นหรือ ไอ้ความที่เขาจะมาอาลัยเยื่อใยในแพ ที่อุตส่าห์พาข้ามห่วงน้ำมา ถึงขนาดที่ว่าจะแบกไปด้วยกันยกไปด้วยบ่าเนี่ย มันจะไม่เป็นอย่างนั้นแต่เขาก็จะทิ้งไว้อยู่แถวนั้นลากมันขึ้นบกไว้หรือปล่อยให้ลอยไปตามน้ำไป โดยเปรียบเทียบแพเนี่ยเหมือนกับธรรมะ ทำให้บางคนเข้าใจผิดไปว่าเอางั้นธรรมะก็ไม่เอาแต่ธรรมะที่เรียนมารู้มาก็ไม่เอาวางมันซะแต่คิดว่าเป็นไปลักษณะนั้นแต่มันไม่ใช่ แต่เรามาเข้าใจตรงอุปมาอุปไมยตรงนี้ให้ถูกต้องซะก่อน แต่ว่าพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบตรงนี้เพื่อจะจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่เป็นอธรรม แต่สิ่งที่เป็นอธรรมเนี่ยจะไปจับฉวยหยิบยกมันขึ้นมาเนี่ยเอาไปเกาะไปพึ่งมันเนี่ยไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เราจะต้องเกาะเอาไว้ จับไว้ให้มั่นและรักษาไว้อย่างดีเจริญบ่อยๆทำให้มากเลยนั่นคือธรรมะ แต่คนที่ยังอยู่บนห้วงน้ำท่านผู้ฟัง ยังว่ายน้ำอยู่เนี่ยจะมาทิ้งแพเนี่ยมันมันไม่ใช่มันไม่ถูก ยิ่งต้องเกาะแพนี้ให้อย่างมั่นคงเลย แล้วอยู่ในกระแสตัณหานะท่านผู้ฟังทุกวันนี้เนี่ย แต่ต่อให้เป็นพระอรหันต์ก็ตามเถอะ มันก็ยังมีกายนี้มีขันธ์นี้ที่ยังจะต้องบริหารกันอยู่ ทุกข์มันก็ยังไม่ดับสนิทแต่ดับอยู่แต่ไม่สนิท แต่ถ้ามีกระแสพวกนี้มันพัดมาพามาเนี่ยยิ่งต้องจับฉวยธรรมะเอาไว้เอาธรรมะเป็นที่พึ่งอย่างดี อย่างกรณีที่ได้บอกเอาไว้กับท่านจุนทสามเณรหรือท่านพระอานนท์เนี่ย นะว่าที่เวลาที่ท่านพระสารีบุตรปรินิพพานไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เอาศีลสมาธิปัญญาวิมุตติไปด้วย แต่ใช่อยู่พระท่านปรินิพพานไปแล้ว แต่ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านก็มีศีลสมาธิปัญญาวิมุตติแหมชนิดที่เรียกว่าไม่มีสาวกองค์ใดเกินท่านละเพราะว่าเป็นผู้ที่มากด้วยปัญญา แต่ท่านก็ยังรักษาธรรมะเอาไว้อยู่อย่างดีอย่างเต็มที่ อุปมาอุปไมยนี้ไม่ใช่เพื่อที่ให้เราละธรรมะ แต่เป็นเพื่อที่จะให้เข้าใจว่าเราต้องละสิ่งที่เป็นอาธรรม ธรรมะนี้เรายิ่งต้องจับฉวยเอาไว้ จนกระทั่งถึงฝั่งนั่นแหละ จนกระทั่งดับขันหมดนั่นแหละกายนี้ก็ดับไปแล้วด้วย ถึงจะเรียกว่าสามารถที่จะปล่อยพ่วงแพนี้ได้ เพราะว่าจิตที่จะทรงธรรมะนั้นก็ดับไปแล้วด้วยนั่นก็ชื่อว่า เป็นผู้ที่ดับทุกข์ได้อย่างสนิททีเดียว อีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญในพระสูตรนี้นั่นเป็นประเด็นที่สาม ก็คือการที่พระพุทธเจ้าได้อธิบายว่าเรื่องอริยสัจสี่เนี่ย ถ้าเผื่อว่า มีใครมากล่าวตู นะกล่าวหา บอกพระพุทธเจ้าว่าสอนอย่างนี้ไม่ถูกทำไม่ดีทำไม่ได้ พระองค์ก็ไม่มีความคิดอาฆาตในความคิดพยาบาทในบุคคลเหล่านั้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้ามีใครมายกย่องสรรเสริญในการประกาศสัจจะความจริงเรื่องอริยสัจสี่นี้ ก็ไม่ได้มีความยินดีไม่มีความโสมนัส ไม่มีความเย่อหยิ่งในปัจจัยหรือว่า ลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอเหล่านั้น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะบุบัง อันนี้เป็นประเด็นที่สามที่สำคัญ แต่พระพุทธเจ้าคิดอย่างไร แต่ว่าต่อให้คนด่าต่อให้คนชม แล้วก็มีความคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นในขันธ์ทั้งห้า ที่เราได้รู้แล้วในกาลก่อน ตรงนี้เป็นคำที่สำคัญมากเลยท่านผู้ฟัง มีเสียงด่ามีเสียงว่า มีเสียงชมมีเสียงยกย่อง ให้ทำความสำคัญหมายรู้เลยว่า สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในขันธ์ทั้งห้านี้ เกิดขึ้นในขันธ์ทั้งห้าที่มันมีลักษณะเป็นความทุกข์ แต่เกิดขึ้นในขันธ์ทั้งห้าที่เราได้กำหนดรู้แล้ว แต่ขันธ์ทั้งห้านั้นเป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้เป็นสิ่งที่ต้องรอบรู้แต่รอบรู้ในความที่มันไม่เที่ยงเป็นต้น รอบรู้ในความที่มันเป็นอนัตตาเป็นความที่มันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเป็นของที่ทนอยู่ได้ยากเป็นของที่มีความแตกดับไปเป็นธรรมดา แต่ขันธ์ทั้งห้าเราจะมายึดถือเราจะมาพึ่งมันไม่ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นเสียงด่าเสียงชมอันนี้คือขันธ์ทั้งห้าทั้งสิ้น อันนี้เป็นจุดที่สำคัญประเด็นที่สาม เพราะฉะนั้นในเรื่องของอลักขทูปมสูตร ที่ได้กล่าวถึงปรารภเหตุของภิกษุที่ชื่อว่าอริตถะ และมีแง่มุมปรีประเด็นที่ข้าพเจ้าคิดว่า อย่างน้อยสามเรื่องนี้แหละที่ท่านผู้ฟังจะต้องเอาไปให้ได้ นั่นคือหนึ่งเรื่องของความที่เราต้องเข้าใจธรรมะ นะไตร่ตรองให้รอบคอบให้ถึงความถูกต้องของเนื้อหาอย่าจับฉวยผิด อันนี้คือความที่มันจะไม่เป็นงูพิษได้ ประเด็นที่สองที่พูดถึงเรื่องธรรมะเปรียบด้วยพ่วงแพนี้ นั่นเป็นประเด็นที่สำคัญที่ไม่ใช่ว่าให้เราปล่อยวางธรรมะแต่ให้เราปล่อยวางสิ่งที่เป็นอาธรรม สิ่งที่เป็นอาธรรมอย่าไปจับฉวยมันอย่าไปยึดถือมัน แต่สิ่งที่เป็นธรรมะนั้นให้พึ่งเอาไว้ให้เกาะเอาไว้ให้จับฉวยให้ดีให้เข้าใจให้ถูกต้อง และประเด็นที่สามแต่ถ้าเผื่อว่ามีใครมาติเตียนด่าว่าให้ร้ายหรือมีใครมาชมยกย่องสรรเสริญ นะอย่าให้มีความอาฆาตมาตร้าย มีวาจาที่หยาบคาย อย่าให้มีจิตใจที่เห่อเหิมหยิ่งพยองมีความยินดีมีความโสมนัส แต่ให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งห้าแตกดับไปเป็นธรรมดาสิ่งนี้เกิดขึ้นกับขันธ์ทั้งห้าแต่ขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่ตัวเรา ให้พิจารณาอย่างนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสามจุด แต่ที่ท่านผู้ฟังถ้าอ่านแล้วพิจารณาแล้วใคร่ครวญแล้วแต่ขอให้ได้สามจุดนี้ไป จริงๆในเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องสำคัญอีกนะเช่นเรื่องของกามเปรียบด้วยกับหัวงูพิษเป็นยังไงเปรียบด้วยกับหลุมฐานเพลิงเป็นยังไง หรือแม้แต่เรื่องของความสะดุ้งสองอย่าง ในเรื่องของการพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็เรื่องของผลของการที่ทำกิเลสให้สิ้น อย่างไรก็ตามเนื้อหาที่เป็นส่วนเต็มของพระสูตรนี้ อย่างที่ว่าไปว่าท่านผู้ฟังสามารถไปฟังได้ที่เว็บไซต์ เพียวธรรมะ ดอท คอม หรือว่าถ้าไม่มีโอกาสไปฟังนะครับข้าพเจ้าก็สรุปเนื้อหามาให้ณที่นี้แล้ว ยังมีคำถามข้อสงสัยใดๆในเรื่องของพระสูตรนี้และขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังเนี่ยให้หาโอกาสในการที่จะไปอ่านพระสูตรนี้อยู่ในมัชฌิมนิกายเล่มที่สิบสองอย่างที่ว่าไป ถ้ายังมีคำถามข้อสงสัยใดๆในพระสูตรนี้ ก็สามารถติดต่อเขียนถามกันมาได้ เป็นประเด็นที่จะให้มีการศึกษาพูดคุยและคนอื่นก็จะได้ประโยชน์กันด้วย ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญจากวัดป่าดอนหายโศก เจริญพร